สวัสดีครับผม เอ๊ะวะ สงสัยข้างในต้องมีอะไร นะครับสำหรับ T6020 นะครับ โอ้ มันใหญ่จริงๆนะครับอดใจไม่ไหวนะครับทุกคนเดี๋ยวผมพาเดินอ้อมก่อนรอบนึงเนาะ นี่ใครอยากดูข้างในบ้างครับ
คนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel
ใครอยากดูข้างในบ้างนะครับ ไซส์ใหญ่บิ๊กจริงๆนะครับ ก็เห็นตั้งแต่ในคลิปฝรั่งแหละครับตั้งแต่ที่ดูมาเคยดูอยู่นะครับคลิปฝรั่งที่เขาลากไอ้รถ ข้าวโพดสับนะครับ ว้าว แล้วก็อะไรนะไม้สนนะครับออกจากป่าใหญ่นะครับตัวนี้ แล้วมาจอดอยู่ที่ในเมืองไทยนะครับนี่ เมืองไทยเขตอีสานบ้านเรานี่เองเดี๋ยวจะพาไปดูข้างบนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับนิวฮอนแลนด์คันนี้ บอกเลยว่าท็อปจริงๆนะครับโอ้โห ดูห้องก็รู้แล้วว่ากว้างขนาดไหนนะครับ ข้างในนั่งได้2คนขึ้นได้2ฝั่งนะครับโอ้ ส่วนยางนะครับดูเหมือนจะลอยน้ำได้เลยนะครับยาง นี่เวทเขานะครับโอ้ย ทำมาได้ สุดจริงๆนะครับสำหรับ นิวฮอนแลนด์คันนี้นะครับ บิ๊กแลนด์นะครับบิ๊กแลนด์โอ้โห ส่วนข้างหลังนะครับมาดูตัวแขนตัวอะไร นี่ตัวต่อระบบเยอะแยะเลยครับตัวนี้ สามารถจะต่อตัวดำได้เลยนะครับ control สั่งงานของเขา ว้าว โอ้หุ่น นี่ตัวระบบไฟครับ ระบบไฟนี่ครับมีเพิ่มมาเยอะแยะเลย แต่ตัวนี้ผมเคยในคลิปของเมืองนอกเขาไปต่อตัวสายลมดำนะครับตัวลากลูกอะไรอยู่นี่หมดเลยสั่งงานเบรกลม นะครับสั่งงานเลยเบรกลมเลยตัวนี้นะครับ นี่ ว้าว เบรกลมหรือเบรกน้ำมันนะครับเราก็ confirm ไปเพราะว่าตัวนี้เรายังไม่เห็นเขาใช้งานจริงนะครับแต่รู้ว่าเขามีตัวเสียบปลั๊กลมและปลั๊กดำอยู่ตัวนี้ นะครับสำหรับผมไปดูมาจากคลิปของเมืองนอกนะครับทุกคนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับไปดูข้างบนเนาะ นี่ถังน้ำมันเบลเลอร์บาร่านะครับ ถังน้ำมันเบลเลอร์บาร่าเลยนี่ โห คงอยากขึ้นไปดูข้างบนนะครับส่วนสเปคก็อยู่อย่างนี้นะครับสเปคของเขานะครับก็ไม่รู้ว่า ขนาดไหนเท่าไหร่เพราะว่า เราได้ข้อมูลแค่นี้เรารีวิวแค่นี้ไปดูข้างใน นะครับ นี่ส่วนเปิดเข้ามาแล้วนะครับที่นั่งสองฝั่งเลย มีลูกก็ไปด้วยเนาะสงสัยจะเอาลูกไปด้วยได้เนาะรถคันนี้ โอ้ นี่ เบาะสองที่เลย ใหญ่เบ้อเร่อบาร่าจริงๆนะครับ นี่ ส่วนข้างบนก็จะเป็นนี่ครับ เปิดประทุนได้ด้วยนะ ดูแล้ว นี่ นั่งได้ตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับ ใครไปด้วยก็ได้นะครับ สงสัยจะเอาแฟนไปด้วยก็ได้นะครับ ว้าว เปิดประทุนตัวนี้ไหม หรือว่าเปิดไม่ได้ก็ทำให้เป็น แต่มองข้างบนได้นะครับ มีระบบเครื่องเสียงด้วยเลยตัวนี้ใส่เครื่องเสียงไหม ตัวนี้น่าจะเป็นที่ใส่เก็บเครื่องเสียงนะครับ แต่ไม่มีเครื่องเสียงคันนี้นะครับ แล้วก็จะมีลำโพงสองฝั่ง กระจกมองหลังนะครับ ส่วนระบบ control มาดูตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้ต้องเป็นที่ปรับแอร์แน่เลยนะครับ ปรับแอร์ความร้อนแอร์นะครับ เปิดแอร์นะครับ ตัวนี้ใส่จุดบุหรี่ก็ได้นะครับ ต่อสายเอสไดแฟลชไดนะครับ ตัวนี้ได้เลยโอ้เยอะแยะนะครับ ถ้าติดในรถก็มีที่ทุบกระจกด้วยนะครับ นี่เปิดข้างหลังได้ด้วยเดี๋ยวมาดูเบาะก่อนนะครับสำหรับ control สั่งงานตัวนี้น่าจะเป็นตัวปั่น PTO นะครับ นี่ ปรับ PTO ตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้ปรับเฟืองอีกนะครับโอ้มีปรับเฟืองอีกนะครับ แจ็คตัวนี้มันแจ็คอะไร แจ็คน่าจะเป็นแจ็คต่อสายไฟอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ต่อไฟได้อีกเยอะแยะเลยนะครับ ปุ่มสวิตช์ control เพียบนะครับบูนี่ปรับสองเพลาปรับผ่านลึกผ่านตื้นนะครับ ปรับคันเร่ง อันนี้เกียร์นะครับ เกียร์ที่ใส่งานแบบนี้เลยเหยียบคลัตช์ไหมสงสัยต้องเหยียบคลัตช์แล้วครับ โอ้นี่สี่เกียร์นะครับสี่เกียร์ ระบบสี่ล้อสองล้อน่าจะสั่งงานตัวนี้ แน่เลยนี่ครับนี่ตัวนี้น่าจะเป็น speed ไม่ speed เนาะครับ คล้ายๆรถบ้านเรานะครับ แต่ใครต้องเคยสัมผัสเกียร์ torque นะครับ เดินหน้าถอยหลัง ไม่ใช่ช็อคนะครับ คล้ายๆอะไรนะเขาเรียกอะไร เดินหน้าถอยหลังแบบจินโซนะครับจินโซนี่เลย ถอยหลังก็แบบนี้เลยนะครับนี่นิวนะครับนิวฮอนแลนด์ที่แต่ด้วย โอ้แต่ก็ดังนะครับ แจ๋วเลยนะครับหนุนระบบข้างในของเขา ส่วนคันเร่งก็แบบนี้เลยนะครับคันเร่งนี้แบบนี้ ระบบเบรกเหยียบคลัตช์นะครับ ความกว้างของเขาประมาณนี้ ว้าว วันนี้ขออนุญาตทางซิลอวยชัยนะครับ รีวิว โอ้แจ๋วๆเลยนะครับผมแล้วตัวแอร์ก็มีตัวปล่อยแอร์ตัวนี้ด้วยนี่ครับ สุดยอดนะครับผม โอ้โอกาสดีๆนะครับ ตัวปรับผานนี่ ครับสั่งงานผ่านสองตัวนี้ ว้าว ถอยหลังก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณทางอวยชัยแทรกเตอร์ที่คนเมืองหนาวได้มารีวิวรถใหญ่บิ๊กขนาดนี้ รถบ้านเราบอกเลยว่าไม่กล้าเหยียบขี้ดินแน่นอนนะครับ เพราะว่าราคาแพง <laughs> โอเคนะครับผม ใครถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามให้คนเมืองหนาวด้วยนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มารีวิวอวยชัยแทรกเตอร์นะครับสำหรับรถไซส์ใหญ่ T6020 ว้าว